ที่กรุงเทพถึงรอบบ้านเลยผลรอบบ้านก็ว่าก็ไม่ได้เจอได้ควักเมียที่ผู้ใหญ่มาดวะ ไปร้านก็ใกล้เกือกไปเจอเกือกเคยเจ้าวันใกล้เกือกโยดช่วย เจ้าวันว่า
เอาอะไรคะผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่มาเจอเกือกควักเมียละโกแต่พี่จำไม่ได้ไม่รู้เมียมันใช้เบอร์ไรวะ อีจานว่า
ถ้าผู้ใหญ่ไม่รังเกียจจับเท้าหนูดูดีค่ะเท่ากันไหมกับเท้าคุณนาย
ผู้ใหญ่มาได้โอกาสกล้ำเลยกล้ำไล่คลำไล่ กล้ำตีนี่เจ้านู้เออกล้ำตีนี่เจ้านู้ปลังเก๊กหน้าแข็งเองปลัง แกว่าเต่านี้เลยของเมียปีเต่านี้เลย เขาโคหนึ่งเลยทีนี้แกนึกไปโจ้เลยแกว่าเจอในควักเมียสักตัวกันวะ แต่แกจำไม่ได้ไม่รู้เมียเราใช่ไหนเร็วอ่ะ จอยอีโลกกำนุ่มเจ้านู้เลยอ่ะ จะลาดผู้ใหญ่มาเตอ ได้กล้ำมากันแล้วกล้ำเลยพอยกมือทำไตกล้ำเจ้านู้ยากับผู้ใหญ่นายกโมดยำยังเจ็บอยู่เลยกะ พอแล้ว งานร้อยโอ้งานแข่งเรือสุดยอดเลยก้องตันผู้ใหญ่เราผู้ใหญ่มาโต งานแข่งเรือขึ้นแล้วสุดยอดไปกันนุกน่ารักเกิน อะไรคุยมือคุยไปไม่ใจง่ายแน่นอนคุยไปนี่สุดยอดเลย ลมก็แรงแกไม่ตีแต่โม่คุยตายแล้ว ลำบากหน่อยนั่งโอ้ตีไต นี่มึงนี่โยมันผู้ใหญ่หมาเตอกูก็ไม่รู้แรงรองจักเร่งกันหนุ่มกว่า หลอกแววเดินเหยียบโลกแมวกินแล้วนะเนี่ย อย่าเปรียด กูร้องเองกูแหละ หนุ่มกว่า หลอกแวว ผมนายแก้วรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย หนุ่มกว่าหลอกแวว ผมนายแก้วรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย ไปดูคอนเสิร์ตวงพัทลุง ไปดูคอนเสิร์ตวงพัทลุงเห็นสาวๆมาทักกันยุงนี่พระวัดหัวคุ้งใช่ไหมเนี่ย แม่กูจัดใจองค์ แต่กินว่าแววๆนึกว่าพระนะ ลอยไตมันก่อนละไปหน้าปากซอยเห็นสาวๆหน้ากลอยตามมาปอตันน้อยใช่ไหมเนี่ย มึงโยช่วยๆหลาน แม่มปลิ้วแล้วกูกันเนี่ย จัดบาท
ที่เป็นคนยังไงอ่ะ
อย่าไปตื้อตรงไอ้โต้จำใบ ไอ้ร้อยจัง รถเคยเก้ไม่ได้คุณ รถร้อยรถจิบ8 โล ในก็เก้าจริงเรา900จนโรงแล้ว หานจักพระคลองแดน ที่บ้านตาเข็นรถ18 ล้อแหกโค้ง จนโรงหนังลูกกู้ตายคาโรง นายหนังจูดไปติดอยู่บ้านผู้ใหญ่มาดรอดวุดวิดโอ้ รอดเถอะ รอดหายนะจริงแล้วแน่นอนเลย จัดกลางรุ่นเลยแน่นอน จะไปตื้อไอ้โตแน่นอนคนเราคือคุยกันได้ดีไงก็จะไม่แน่นอนเลยควรร้อยจริงไอ้ทองก็รักกับเด็ก
พี่ทองทองขา
ครับ เห็นเดินน้องเรียกปีใช่ไหมน้อง
ค่ะ
ครับผม กันเลย
ขา
ครับ มีปัญหาอะไรเราคุยกันนะน้องนะ
ค่ะ
ครับผม
พี่ทองนี่พูดเพราะ พูดน่ารักรู้ไหมคะ
ไม่รู้ดังต่ำเปรตได้ ไม่ไปเจอกูนี่ใครเลยนั่งเดียวรับเหล่ากว่าบ้า บ้าบ้าแน่นอนต้องเอาหม้อเลยนะ เจอคู่ตั้งแต่คู่ไม่ได้หนังนี่ น้อง
ค่ะ
แค่ เพราะฉะนั้นเรามีอะไรเราพึงป้ากันนะน้อง
ค่ะพี่ทอง พี่ทองพาน้องไปเที่ยวตลาดน้ำ
ผมไม่เคยเลือกผู้ใด ฮะแต่ไม่เคยใจฮะ ถ้าไม่ดีผมยินดีกับปลอมจะทำงานครับพี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็นอบต.เบี้ยคนแก่เดือน600ผมจะให้ได้ยากับแม่เฒ่าผม ไอ้คนอื่นไม่แย่พี่น้องเรา ถ้าผมได้เป็นอบต.อย่าดังแรงตาไม่ดังไอ้เจ้าลำโพงมาเราเย็นไปแล้ว มา ถ้าผมเป็นอบต.ผมจะไม่มีเสียงตามใจครับผมตอดออกมาเลย ใกล้ติดเล็ก แล้วผมจะติดตัวตายิวก้าวเนี่ยไว้ตกเท่ากับว่า ใจนางเอกตกว่าลุง ก่อนที่เด็กไปโรงเรียนให้เด็กได้เห็นว่าเนี่ยก่อนเราอีกคืนมานะพ่อกับแม่ก็ทำกันปันนี้ปันนี้ ผมจะลื่นประเทศกูเลย ครับพี่น้องนี่คือ นโยบายเบื้องต้นนะครับ ยังมีมากกว่านี้เลย พี่น้องครับ พี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็นอบต.เจ้าเรื่องใจ ปลอย เราตั้งด่วน เราว่างไว้หยอดกระเป๋าไม่มีตังค์ยัง เล่นคุณซอย บอกให้รู้กันเจ็ด ถ้าผมได้เป็นอบต.ผมจะไม่มีอสม.จะซอยเปลืองเดือน600เปล่าๆไม่เห็นทำไมเลย พอกระปีพรำได้รวนเตียเจียงไม้กัน จริงไหมครับพี่น้องครับ อย่าโอ้เปล่าๆเหลือกผมกันนะครับ ไปยุ่งเรื่องอสม.นะ
ผมไม่ยอมอสม.เพราะเมียผมก็เป็นอสม.ครับ ผมเป็นอสม.นี่พอได้เดือน600กับพวกไม่ไกลนอนแก่แล้ว พอพวกเก้าแก่ก็ใช้เสื้อลายดอกเนี่ยเดินตอกส้นน้อย พอเราถามว่าไปไหนอะน้องมันว่า
ชุ่ม ชุ่ม
มันบอกว่าจุ่มแต่มันไปนั่งเล่นเก่งอยู่ผมรู้ไปครับ พี่น้องครับ จ้า ผมเป็นอบต.ผมจะไม่มีอสม.
สวย
เพราะอสม.นี่ชาติ ชาติพอพวกกินข้าวหยิบถ้วยมันว่าถ้วยล้างแล้วก็ยิงแต่ว่ายังไม่เจอต้องลวกน้ำร้อนก่อน เรากินน้ำหยิบแก้วมันว่าแก้วล้างแล้วเจยังไม่เจอต้องลวกน้ำร้อนก่อน พอเราหิวมันว่าไก่ล้างแล้วก็ยิงแต่ไม่เจอต้องลวกน้ำร้อนก่อน ผมล้วนเลยครับพี่น้อง ถ้าผมได้เป็นอบต.ผมจะไม่มีอสม.ครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมเรียกผมเป็นอสม.นะครับแล้วผมจะไม่มีอบต.
ไอ้ไรไม่รู้ มันเปลี่ยนซะแล้วหรือกูเลย
ครับพี่น้องครับ นี่เทศบาลห้วยยอดไม่มีอบต.เพราะมีโซโต
โซโตโยมาจากไอ้ไร
ส้มตอนครับ โซโตต้องโยกับโซโป
ก้อย
ใส่น้ำปลา
ใส่ถุงน้อย
ใส่ในโซโต เปรี้ยวๆเค็มๆครับ
อร่อยไร อบต.โยมาจากไอ้ไร
อบต.องค์การบริหารธนาคารเพื่อการเกษตร
อร่อยไร เมาแก่ตายเมานัก
ผมดีใจที่พี่น้องเจ้าห้วยกอบก็หยอดให้โอกาสผม พี่น้องเจ้าที่แยกกันดานนอนเจ้านามันตุกดาน พี่น้องเจ้ารัชโรดที่เจ้าไว้ดา พี่น้องเจ้านาก้าวระยันตะโยงผมรักทุกคนไปตึงพี่น้องเจ้าตับเลี้ยนและปะเตียงกับ
ไอ้ไรวะ
ผมรักผมจะเจ็บ
โทรศัพท์นั่น
ฮะ
โทรศัพท์มา
กล้องก็เอง
กล้องมึงนั่นแหละ
กล้องกู
ไปรับซะ
ถ้ากูยืมกล้องมึงรับเจนนะ
ไม่ได้เลย
เฮ้เวลามึงยืมกล้องกูโตได้เลย
ไอ้โตมันโตได้แต่กล้องกูมันรับไม่ได้
จริง กูเร็วกันเลยกันมึงรับไม่ได้
ปลื้
กูไม่ได้อะไร
ไปรับโทรศัพท์เร็วๆโทรศัพท์มาลูก
แล้วมันมาอะไร ไอ้นี่มาลงรถตรงไหน
มันก็ในใจหาย
มาเมียมันใจไอ้โจมัน
อ๋อ ไอ้ลงกี่คนเนาะบ่ตอ
ห้าคน
ก้อยกันนะ
กู บ่ ดาว โป ตัว
อ๋อใน9 ปี โปมึงกี่ปีแล้ว
โปน92ยัง3 ปีกล่าวเป็นจิน
ซอย
กล่าว
อ๋อ โปฮะยังลงอบตเลย
เวลาเรียกยาจะรุ่นนะ ได้ลูกเลี้ยงลุย
โปมึงงั้น
แน่ เป้เลยเด็กก็กูว่า
แพ้ ซอยที่ได้แพ้
กูไม่ได้ เรียกแหว
อย่าด่า
คนอะไรนะถ้าไม่ได้นะไม่ต้องลงการเมือง ว่า เรียกกูแรงตรงนี้
มึงอย่าดังแรงบอกมั้งคนเรามันอยู่แต่ความดีเผื่อในเหลือกไม่เหลือก
ความดีทำอะไรไม่ได้ ความดีทำอะไรไม่ได้ แต่คนแบบนี้ก็กูไม่ใจเชื่อ ก็บอกกูแล้วว่า500ไม่ต้องแรง เสีย1,000ต้องแบง ปัญหายิงลูกโดด แต่2,000ตึงโกรธกับมันใจ
อ๋อ ซอยมันกูเล่นบ้าแล้ว
ป่าว่า เรื่องกันนักหน้าว่ากูที่รัก ที่ได้ยิงนักที ป่า
แพ้แล้วบ่ตอ
แพ้กับผมแพ้ ยัง ที่ว่าแพ้โดยที่ว่าไม่นากับ
มัน แพ้กันโดยที่ไม่นาน ลงหลามาแต่นบตอนุ้ย
ไม่ปราด จะไม่น่าลงแล้วเสียนี่ ตังกูไม่แจกเลยเด็ก
ไปแจกไอ้ร้อย
กูแจกเกือก
เกือกร้อย
แจกพวกน้ำ แล้วกูแจกไว้ข้างหนึ่งก่อนตอนนั้นเสีย ถ้ากูได้เป็นอบตกูให้กับกู ถ้าใครไม่เหลือกูฆ่ารุ่นกันอย่างเมื่อวาน
ซอย
ก็ใช้ข้างเดียวเดินดีอยู่ไปเนี่ย
น่าได้พ้นแต่นี่ว่า ลงลาว
ลงแล้ว จริง พี่น้องครับ พี่น้องทุกท่านครับ ผมในฐานะอบต.ขี้ยางป่าน ไอ้ร้อยชอบตกลงจากน้อยใจระเกลือง ผมในฐานะอบต.ที่ชอบตกปีก่อน วันนี้ผมจะมาเอาป้าที่ปลาหนูให้ร้อยก็วอน พ่อแม่พี่น้องให้ไหวเลย มาก็วอนพี่น้องครับ สมัยนี้ผมพร้อมแล้วครับ ที่ผมจะลงสมัคร อบต.ผมพร้อมที่จะกวนหุ่นให้ร้อยตำนานตี รับยายพี่น้อง ถ้าผมได้เป็นอบต.ผมจะหลุดที่เมืองเก่งซอยแก่เคยกับ รวยไล่บอกอีไตไอ้นุ้ยมึงอย่าเมาอย่าทำเจ้าอบต.ปลาจอนอยู่
อย่า ปลาจ้อย
มา พี่น้องครับ ลืมไรลืมไรพี่น้องครับหัวเจ้าอย่าลืมเจ็ดสีนะครับ กันตัว วินครับ ถ้าพี่น้องทุกเบอร์เรียกผมเป็นอบต.นะครับแล้วผมบอกให้ทุกวันแหละเจ้าเป้าได้ยิงมั้ง ไหวไร ก็กว่าก็อบต.นู่นนู่นมาครับพี่น้องครับผมจริงใจเลือดจริงใจเหยียดแหม่ม
ด้าจ้อยอบต.
เนี่ยกูให้บัตรแล้วสิ
ในบัตรเขียนว่าเพื่ออะไรที่ เชิญหัวมานบรรพชาชาปนาสมรส กี่งานที่นายบ่อยนะ
ที่การพิมพ์บัตรเนี่ย ใบเดียวของเรากูพิมพ์รวม อ่านเลยนะเวลา14 นาฬิกานำกูบ่าวเจ้าก้าวโบสถ์ ชัดจากนั้นนะให้เจ้าหนาเก้ก็บอกเจ้าหนาเวียนบินสามรอบ จึงจะบรรจุทบกันดูละเนาะ แล้วจากนั้นจัดการเป้าผู้ไม่เกียรติ
เอา ก็อีปอย ไอ้หนูมึงอย่าเมาได้มันกูอับอายคน
ให้ได้ เกียรติแม่ที่เรามองกันที่ไร ความว่าที่รัฐบาลก็ยังโลลอยไม่ให้ไม่น่าบัญชีฮะ ความว่า โบวันเราก็ไม่ร้อย คอยโบประท้วง ไม่ร้อยเปลือก็ยังขึ้นโลลอยรัฐบาลนะรายละต้องปนะหยุดเลย บ้ามา บ้ามากูทำอะไรเร็วบ้ามา เราก็ก๋วยเตี๋ยวเปื่อนฟ้าร่มจีนมาเตะบ้ามา ฟัง
อย่าไปมั่วก็ตา
ไม่เกี่ยวกูอยากมามั่วกูไม่เกี่ยวกันเลย
มึงยังยางก็สักตอนหนึ่งแต่แรก
ยังเนี่ยยังกูยังตอนหนึ่งพอได้ปากกลัว
ตอนเดียวปากกลัวรอด
กลัวมันโอ้ไปที่ต้นยางนั่งวัน ทำไมตอนนั้นกลัวฟังแล้ว เนี่ยก็เรียกว่ายางปากกลัว
พอแล้ววะ
ไอ้นี่คือว่าแย่นี่นะ ผมดีใจกับ
อย่าเจ้าตา บัดซี่ก็
ไม่เกี่ยวเลยผมนะ
ใช่มึงแต่เล็กไม่เคยเมาปันนี้
คนเมานี่ต้องมีสติบ้างสิไอหมา
ไม่เลย รากูเลย กูไม่อยากไปทำอะไรจะรอด
มึงแต่เล็กไม่ใจเมาปันนี้ใจจำโยเมาครัน
กูเสียใจเลย
เสียใจคอย
เสียใจพี่น้อง พี่น้องมันทำกูเจ็บเด็ก
ซอยอ่ะเจ็บ
มันโยนกูลงอบต.พอกูลงแล้วไม่ใช่ก็ใช่แหละ
มึง
มันแหละกล่าวย้อนมันว่านุ่นลอยลงตะเปือนกันโบบานรอนใจมึงหยอกกลัวอยู่แล้ว พอถึงเวลากูลงมันหยอกกลัวไปอยู่อื่นกันหมดเลย ว่า
ผมเสียใจครั้นนะเพื่อนนะ
เพื่อนจำกูเจ็บดิว่า
แล้วมึงแพ้
แรงเลยลาว
แพ้ครั้นไหม
แพ้เหมือนว่าวลุด
ซอยนี่กาดลอย แพ้กาดลอย ได้กี่เสียงเลย ประชากรต่างเป็น
ประชากรในเมื่อวานนี้เองนะ579 คนกูได้ต้องเรียงอย่างไร แล้วกูเจอไปรอนี่ว่าใครที่จะให้กูต้องเรียงแล้วกูยิ่งมอมตัวเรายาวก่อนได้วัง
แล้วยิ่งกดซอย
ใช่ระเบียนแหวนแล้วเป็นเปล่าวันเนี่ย ช่องเสียง แหว
อย่าได้นุ้ย
จำได้ เพื่อนจำกูเจ็บกว่า
ได้ช่องเสียงกับเมียไม่แจกเลยกูงงแจกของเร็วนี่เหรอ บางคนป้าไปโรงระดุมจีน
กินนิ้วอะไร
ฮะ
กินนิ้วไม่รู้
เต้าเต้นเล่จงนั่น
ฮะ
เล่จงนั่น
เล่นุ่งจงปริง เปิดจานดาวเทียมมัน ติดจานมา
ฮะ
มึงติดจานมา
กูล้างแววแล้ว
โลกาดุนก็ปลื้ม ยังแต่ก้มนี่ติดอยู่อีกว่ามึงเงินติดจานดาวเทียมไหมโอ้ติดแหละ กูเพิ่งดาวมาตั้งปัดเก่า นี่ พูดเล่จ่องนู้นตาติดจานจ่องน้อยไอ้จ่อง ไอ้อิดไม่พอจากตีจัน ไอ้ไรก็อิดไม่ได้จากตีจัน อิดสติจัน มิดไม่ได้จากตีจันวะ แหล่ข้าวสั้นมั้งว่าฮะแหล่ข้าวสั้นมั้งว่าแหล่เราจะปักต่ำหน้า เราตัดยางปักเล่ข้าวสั้น ไม่ใช่ข้าวราคาสั้นอันนี้กูเล่เหลือข้าวสั้นบ้านเมืองนี่ พูดแหล่จองการเมืองมั่งพูดแหล่ข้าว อะไรจริงพูดแหล่ข้าวเองการบ้านเมือง จริงตุลาตัด แหล่ได้ครบจริงเลยนะ ทีนี้ด้านนี้ตุลาตัด จงกระจายไปด้วยจานดาวเทียมพี่น้องที่มีจานรับติด แต่ตึงผู้ที่ไม่มีจานก็รับติด ให้รับติดว่าจานท่านต้องติดตาด จะรับติดจัดว่าจาน นายพูนเป็นทหารวังวันนี้มาประกาศ ผู้หนึ่งผู้ใดที่มีความสามารถได้เดินทาง เพื่อจะมารบกับยักษ์ ให้มารบกับยักษ์ที่หน้าประตูวัง ภายในวันที่20เดือนตุลานี้องค์ราชามีก้าวมาประกาศ ยักษ์นัดได้มาพบกันตรงนั้นยักษ์จะแย่งจริงกว่ายิ่งวราพรแต่ถ้าเคยรบยักษ์ชนะจะได้แต่งงานกับกว่ายิ่งวราพร ทีนี้สืบก้าวต่อไปกว่าใจ จักดาไปได้อยู่กับลูกเคยหรือไปยุ่งกับเคยที่ไหนหากองค์ราชาสืบตามจะตกประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรจบก้าวราชสำนักต่อไปเป็นข่าวการเมืองประเทศ ช่วงนี้ก็เชิญตันชมข่าวการเมือง เกี่ยวกับการ โกนอิน ข่าวโกนอินของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร โอ้ร้อยท่านทักษิณเราตามได้มานู่นนะตามได้ออนไลน์ไปเลยโอ้ ร้อยออนไลน์ไปเลย ท่านทักษิณก็ไม่ทราบว่า ท่าน ตอนนี้มีเรื่องกับทางด้านพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงครับคือตอนนี้ผมจะปลดหัวหน้าวิปฝ่ายค้าน ปลดทำไมก็เมื่อวิปกันแล้วเขาไม่ต้องอยู่ ปลดหัวหน้าวิป ฝ่ายค้าน จริง ทีนี้ท่านตอนนี้อยู่ไหนครับท่านทักษิณตอนนี้ผมอยู่ที่สิงคโปร์ทำอะไรครับทำรถจ้องอ๋อจ้องอยู่
มึงเมามาจากไหนไอ้หนุ่มมึงเมาแบบเนี้ย
ผมเมามาจาก ฮาริวาน
งานอะไรอ่ะ
เรียกว่าผมเมามาจากงานแต่งงานที่ร้านบวช
งานไรก็
งานแต่งงานที่ร้านบวช
งานแต่งงานเลยล้านบวช
ว่าร้านเจ้าเมียมันแต่งงานซึ่งร้านบ่าวกูมันออกหักเลยซึ่งมันบวช จริง
เออ
พอเจ้ากูตายแล้ว
เดี๋ยวน้อย
มึงไปอ่านรอบกันนะเจงนะเจร้านบ่าวกูแต่งงาน
ไปร้อย
จริงมึงไปพ่อบวชเจ้าในงานบวชกันนะจริงนี่ไม่ได้เรื่องแล้ว
ป๋าไม่ต้องรีบกลับนะจ๊ะป๋า
จ้า นั่งนานๆนะป๋าน้องเอาใจป๋าแข็งกับป๋าอยู่นาน
เรื่องเอาใจบริการร้านนี้บอกป๋าได้เลยว่าไม่ต้องห่วง
ห้องไปเลยยี่จีบ จักแล้วป๋าจักแล้ว ป๋าเราไม่เจ๊จักตอน
ป๋าใจดีจังเลยให้รางวัลหนู
เอาไปเลยยี่จีบ เว้นไว้ถือข้าวก้อยมังเวอป่าเวอ ไหวลูกไปโรงเรียนมังเวอ
ป๋าใจดีอย่างนี้เลยจ้า
ปัญญาป๋ารักเด็ก
ทำไมป๋าหล่ออย่างนี้
พูดจริง
ค่ะ ป๋าหล่อมากเลย
เอาไปเลยเจ๊แซ่บวายชาติแล้ว
ให้ ป๋าไม่รีบนะจ๊ะ
ไม่แคบไม่แคบ ชี้นะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะบริการป๋าเต็มที่
เอาไปเลย เม็ดแล้ว ป๋าแววแล้ว ป๋าแวววับวับแล้ว ไม่ต้องมายืมเด็กแต่งปั๊มนะ เดือนกับกูไม่เบิกตี เดี๋ยวเรื่องกี้ออกนี่เกลียดนักหน้านู่นนู่นฮอกไม่ลาบลาบแล้ววันก็ดึก ลาบปือลาบเปลือไปพอไปบาวันออกแข่งกันมัน ฮอกแข่งคือมันชวนกูว่าดินเราต่างคนต่างฮอกแข่งกันนัดฮอกกันจักวันนัดพบกันตีล่ากลางดุนเวลาตีหนึ่งพบกันหน้าวะกูพอตีหนึ่งตึงกูไป มันมาไม่ จอยว่ามันนัดฮอกนะ นัดฮอกหลอกปักมาตำเปรตมึง โอ้หลังเปรตให้กูไปแต่รำคาญ จัดกล้องไม่ด่าเหลืองอีไต นายนู่นนู่นอย่าลักทางกูไปเล่นไปแล้ว เล่นกันใจอ่อนหนากับเพื่อนก็นี่ ใจว่าเล่นต่างวันไม่นะอันนี้เป็นจื้อเลย
มึงจื้อเพื่อจื้อจริง
มาก่อนเคยเป็นนักร้อง
จื้อได้เนี่ย
ใช่นาที ไปเล่นตั้งแต่เตียกว่าเจ้าอยู่ตั้งเตียกว่าคำได้นาทีจิบช่วงตัวนี้ ใช่ว่าใจนาทีฮะ พอวันเตียงกูแพ้เม็ด นาแหละวันใจ รู้น่ะดินเลย นายเต็งนายได้อยู่บ้านนายนุยกัน ไม่ไปทำไรสักเดียวไม่ได้อ่อนจะแล้วนะลูกนะ ไอ้ตึงนี่มาลีตามใจ มันนี่ไปตายแต่กูไม่ทนเฉยเลย กันมันไม่ฟังคำพ่อแม่กันแล้ว เกิดมาเป็นเด็กกำพร้าแล้วยังไม่รู้นี่กูเอาไม่ทันแล้วพอมันก็ตายแต่ที่ทำพื้นดวงไม่ดีเนี่ยคนเราก็บอกว่าแล้วว่าหญิงจนมันหญิงแย่ก็เพื่อ ไปได้ยายผมกว่าบ้านอีกนะกูไปคนบดสุดแต่ตอนนี้ก็ตามไปนะกลับ กูไปแล้ว ที่ทำปลื้อ ไปจริงมาไปเลยตัวตัดเลยตัวตัด เลยตัวตัด เดี๋ยวกูเปิดปาโทรทัศน์ มาคนจริงแค่จ่องน้อยไม่รู้แต่ปาโทรทัศน์มา บ้านเราลำบากอยากจน ตัวตัด โอ้ จริงเอามาแต่น้อยตัวตัดเลย เอามาน้อยตัวตัดจ้อจ้อ ก็ตัดจ้อจ้อ ให้มึงว่าด้วยกูปลดตัวพอเขาเหลืองเจ็ด แหม่มไปก็ มันนึกว่าจ้อจ้อเจ๊ก
น้ำหน่อยดีคะ
น้องไปไหมพี่ต้องไปเองไม่มีเบียดปาหน้าเลย
เด็กคะ
แคบ น้องกินได้บอกพี่ต้องนะ
ค่ะ
ครับผม กันสวย
ค่ะ
ครับ น้องนะ
ค่ะ
ครับผม กันสวย
ค่ะ
ครับเรามีอะไรบึงป่าใช่น้องนะ
ค่ะ
ครับผม แหมเล่นเปรตเปรต แหมคนรักคนใหญ่เป็นนะยกคนหนังเล่นนะรุ่งต้องมารีบเบาๆพินแหม กูอยากรู้ว่าใกล้ควันว่ากูเดียว มึงอย่ามาโต ครับผม ควันในตายองซาบเปรตไปสักที แหมเล่นมอเจ็บหนูเลยปวดตกลม เลือดน้อยเองกูเลยอุ้ย
พี่ทอง
กุบ
เจ็บมากไหมคะ
กุบ
พี่ทอง
กุบ ขั้นกุบเร็วไหมกับเพิ่มเร็ว แม่กระปื้มเลยแม่กัดควันในกูเจ็บ
เจ็บมากไหมคะ
เจ็บหมากับเลือดออกเลยกับ
โถโถโถ
แม่จัก จอย แอมกูตกควันหัวย่อยท้อกันแล้ว ก็ปลอบใจมึงปลอบใจกูมตองตองตองโตโตโตไหน โอเลมบ้าจัน เจ็บจริงเหรอไม่คุมเลยกูได้ปันช่อง ต่อยไปดิต่อยดิ
เจ็บมากเลยเลยค่ะพี่ทอง
ครับ เลือดออกเลยกับแวกเลย
เลยคะ
ครับ
เดี๋ยวน้องเป่าให้นะคะ
ไอ้โตเจียงที่ก่อนที่โตว้าว
พ่อได้กี่เป่าเจียงตีกันนู่นนะ
กูไม่กูรักในกับเด็กแกได้เป็นในกูให้เด็กเรียกผีเลยกูให้ชาติกว่าแต่จะยังขี้บาท
มึงแต่เด็กอยากผีไอ้แม่เตอ
อย่าอยากลุงนะกูจ้างมือปืนยิงเสียเลย
จอย
แกนกูเลย มึงจำได้ไหมคืนนั้นที่กูเดินรุ่นรถที่รับแผลกัน
จอย
เม็ดมันเลยเพื่อน
เห็นไหมแหวปั๊มหัวปั๊มยัง
แหวเข้าไปแล้วพอตึงเปิดบ่อตำไตใส่เจ้ามันว่าเต็มทางไม่ลุงอย่ากูรุ่นเลยกูไม่ใช่เลย ไม่แค่ลูกค้า รุ่นเม็ดแรงแล้วมาตึงบันไม่ตึงรุ่นตีรุ่น
ไม่ตึงรุ่นหนู
อีเจ้ามันสัก18 ปีได้เอ็นกูเดินรุ่นรถแล้วมันตัก
พี่บ่าวไปไหนครับพี่
ปลึ้งเดียวติดขึ้นเองแค่ไหนถึงบ้านมึงเลยนะ ขนาดไม่มันนั่น จอดเครื่องจะบงก็ไม่ดับลาวอัน
จอย
มันก็มาปีอันนั่นก็ติดอยู่ในกาบู
จำปลื้อได้รับ
จอดจะบงว่าเมียเราก็มาตั้งหน้าต่างลบเลวไอ้เปรตปลึงเดียวดับเลย ตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้ไม่ติดตีรถกูกันนั้นดับรถเลย
ร้อยคิง หันใจเดินไม่ไกลรถ
ปรับตนนู้น
ใจก็
ปรับตนนู้น
ใจได้ปรัดหรอ อ๋อ
ขึ้นไปเลยแก ยืนแต่ก้อนปลัดใจ ตามบ้าบ้าหรือกูเกลียดตุกตีว่า
แต่มึงขึ้นไปใจตอนนู้นหรอก
ขึ้นไปเอาหลอกก็ไอ้นอกอย่าแม่ม ตามมันโลประเด็นมาถึงตาม เกลียดที่กูคนตามได้ไม่กินกูเกลียดที่ไต หันวันก่อนปอตากูต่อยแม่ยายได้อ้ำ
ใช่
ว่าเจ้ายกขึ้นมากินน้ำร้อนอยู่ยืนอยู่หน้าบ้านพอตาเอ็นกูเตือนแล้วไอ้โลกว่า แล้วรับแล้วกูยืนกินน้ำร้อนอยู่พลือ ต่อยได้เลิกบ้าบ้า
ผมนักเร็วกูเลย
ที่รักที่รักมานานแล้วอะจ๊ะ
มานานแล้ว
มาตั้งแต่บุไดอะ
มาแรกพี่เกียนตำริด